หล่อไหม
หล่อไหม
หล่อมากครับ
ใครหล่อ
พี่เพิร์ธครับ
น่ารักไหมคนนี้
น่ารักครับ
ใครน่ารัก
แซนต้าฮะ บอกเลยครับว่าเพิร์ธเนี่ยไม่เคยเสิร์ฟสาววาย เพิร์ธเสิร์ฟตัวเองทั้งนั้น
ไม่เกี่ยวอะไรกันเลย
หล่อมาก
น่ารักด้วย พี่เขาไปถึงคุณนะฮะ
โอ้ มันมีค้อนกรรไกรกระดาษ
แต่เรา
แต่ความรักอ่ะ
มีให้ผมคนเดียว สลับกัน
สลับกันได้ใช่ไหมช่วยกันเนาะช่วยกัน
ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
เรียกว่าไม่เอาเปรียบกันแบบนี้นะครับทำอะไรบ้างปกติ
ของผมก็จะเป็นซักผ้าอะไรอย่างเงี้ยครับ basic basic ล้างจานอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
ผมก็
ซักผ้าล้างจานฝั่งนู้นล่ะ
จริงๆทำได้หมดทุกอย่างครับที่คุณต้องการ ของหนู มานี่สิจ้าหนูมา ของหนู มานี่สิจ้าหนูมา ทุกคนอยากมีเหมือนผมนะฮะเหมือนที่ตาต้าคอยมากอดผมตลอดเนี่ย ก็อย่าลืมใช้โอโม่นะฮะ แค่อีเวนต์เหรอฮะ1 เดือน
1 เดือนก็ถือว่านานนะ
ใช่ นานมาก
นาน
ก็จริงๆห่างกันแค่ไม่ถึงชั่วโมงก็คิดถึงแล้ว
ก็คิดถึงแล้ว
ฝากโอโม่พลัสไว้ด้วยนะครับถ้าทุกคนอยากมีเหมือนผมนะฮะเหมือนที่ตาต้าคอยมากอดผมตลอดเนี่ย ก็อย่าลืมใช้โอโม่นะฮะ
คุณแม่ไม่ชอบซื้อ
ใช่เหมือนกันเขา เราแม่เราคุยกันเรื่องนี้
เขาก็เลยจะสื่อสารว่าผู้ใหญ่คุยกันแล้ว เลยเหรอ ผู้ใหญ่คุยกันแล้วเหรอลูก
คุยกันตลอดครับ
อ๋อคุยกันตลอดคุยเรื่องอะไรบ้างนะ เพิร์ธไหมครับ
รักนะจ๊ะ
ถือว่าก็ขึ้นอยู่ว่าใครกันมากกว่าครับ
มันก็ต้องมีคนหนึ่งเป็นพ่อกี่เดือนละมั้ง
สลับกัน
สลับกันได้ใช่ไหมช่วยกันเนาะช่วยกัน
ช่วยกันได้ช่วยกัน
เรียกว่าไม่เอาเปรียบกันแบบนี้นะครับทำอะไรบ้างปกติ
ของผมก็จะเป็นซักผ้าอะไรอย่างเงี้ยครับ basic basic ล้างจานอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
ผมก็
ซักผ้าล้างจานฝั่งนู้นล่ะ
จริงๆทำได้หมดทุกอย่างครับที่คุณต้องการ
คือเราไม่ได้ออก มา
สักพักเลยนะกี่เดือนแล้วนะแค่อีเวนต์นะครับ
สักพักแล้ว 1 เดือน 1 เดือนก็ถือว่านานนะ
ใช่ นานมาก
นาน
ก็จริงๆห่างกันแค่ไม่ถึงชั่วโมงก็คิดถึงแล้ว
มันมีค้อนกรรไกรกระดาษ
แต่เรา
แต่ความรักอ่ะ
มีให้ผมคนเดียว
พี่หอมไหม ไหน
เอาผิดจุดไปหน่อย ผิดจุดไปหน่อย
หอมไหม
หอมครับหอม
หอมแล้วน้องหอมหรือเปล่าเพิร์ธ
หอมครับ
ทุกเรื่องราวต่อจากนี้จะทำให้เธอ ใจ ไม่รักมันคืออะไร อยากให้เธออยู่ตลอดไป ทุกเรื่องราวต่อจากนี้จะทำให้เธอ